เปิดผลงานตัวนำโชคของอาร์เซนอลเกมปะทะแมนซิตี้ตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกเผยชนะทุกนัดที่อยู่ในสนามฤดูกาลนี้ เดอะซันสื่อดังเมืองผู้ดีเผยสถิติที่น่าสนใจก่อนเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งอาจชี้ชะตาลุ้นแชมป์ฤดูกาล 2022-23 ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงที่มี 70 คะแนนจาก 30 นัด เปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลจ่าฝูงที่มี 75 แต้มจาก 32 เกมแข่งขันคืนนี้ 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เกมนี้จะมีไมเคิลโอลิเวอร์เป็นผู้ตัดสิน ซึ่งถือเป็นตัวนำโชคของอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยทั้ง 4 นัดที่มีเชิ้ตดำรายนี้ลงทำหน้าที่ปืนใหญ่เป็นฝ่ายชนะทั้งหมด แม้ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลจะเคยแพ้ถึง 16 ครั้งนับตั้งแต่ไมเคิลโอลิเวอร์เริ่มเป็นผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกในปี 2010 มีเพียงเวสต์แฮม คริสตัลพาเลส และแอสตันวิลล่าที่เคยแพ้มากกว่าแต่ฤดูกาลนี้กลับกลายมาเป็นตัวนำโชคอย่างแท้จริง ซึ่งแฟนๆปืนใหญ่ก็คงแอบหวังว่าจะถูกโฉลกอีกครั้งในเกมปะทะแมนซิตี้ชี้ชะตาลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ 19 ปี อย่างไรก็ตามแมนซิตี้ก็เป็นฝ่ายคว้าชัยทั้งสองครั้งที่มีไมเคิลโอลิเวอร์เป็นผู้ตัดสิน โดยชนะเวสต์แฮม 2-0 เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว รวมถึงถล่มแมนยู 6-3 เมื่อเดือนตุลาคม